โอเคครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมมาส่งงานนะครับ กล่องอันนี้มันก็จะเป็นกล่องของ ตัวนี้เลย project fi นะครับ อาการที่เข้ามานะครับ อันนี้ก็ มันเป็นลักษณะที่พอขับไปปุ๊บนะครับ พอเครื่องร้อนแล้วมันก็ดับนะครับ พอร้อนแล้วก็ดับ แต่เจ้าของแจ้งมาว่าคือพอเอากล่องเดิมเสียบก็ขับได้ปกติ นะครับ ทีนี้ผมก็ได้ลอง test ดูก่อน ตอนที่กล่องมาถึงเนี่ย แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ ผมซ่อมแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วก็เอามาลองก่อนส่งงาน อันนี้งานเนี่ยส่งมา2 เดือนกว่าแล้ว พอดีว่าผมติดต่อกลับไม่ได้นะครับ ผมติดต่อกลับไม่ได้ ก็รอให้เจ้าของก็ติดต่อกลับมาเอง พอดีเมื่อวานนี้เจ้าของก็ติดต่อกลับมาก็ผมมารีวิวให้ก่อนนะครับ ก่อนส่ง ก็เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมเอาไปขับได้ประมาณ10 กว่าโลแล้ว มันก็ร้อนนะ แต่ว่า ไม่ดับนะครับ ไม่ใช่กล่องร้อนนะ ขี่เป็นเครื่องร้อนแล้วก็ไม่ดับนะ โอเคฮะ อุณหภูมิกล่องก็ปกติ โอเคนะ ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวส่งให้ครับวันนี้